สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะจะพาทำโยคะบำบัดแก้การปวดหลังนะคะสำหรับการ นอนผิดท่าจากอาการ ปวดหลังจากอาการนอนผิดท่านะคะ วันนี้จะมาสอนท่าบริหารร่างกายง่ายๆ เป็นการคลายกล้ามเนื้อสะโพกเพื่อแก้อาการปวดหลังนะคะ เราจะเริ่มจากท่าผีเสื้อนะคะ ถ้าถ้าเป็นผู้เริ่มใหม่จะเป็นท่าผีเสื้อยกปีกเข่าจะลอยขึ้นมานะคะ เพราะว่าเรายืดยังไม่ได้เนาะ เราจะค่อยๆยืดจากน้อยไปหามากนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เนี่ยถ้าใหม่ๆถ้าบัถ้า butterfly เป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันตึงไม่เป็นไรนะคะ ถ้าคนเริ่มต้นใหม่ยกขาออกไปด้านนอกหน่อยนึงนะคะ ที่สำคัญคือม้วนก้นกบออก แอนอก ทำหลังให้แบนแล้วพับลงไป องศาเดียวกันกับใบหน้านะคะ เอาหน้าผากแตะ แตะที่เท้าได้ พักนิ่งๆกล้ามเนื้อสะโพกจะได้ยืดนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆยืดนะคะ กล้ามเนื้อสะโพกจะได้ยืด ค่อยๆเหยียดหลังเราให้ตรงนะคะ ดึงหลังให้ตรง ค่อยๆลง ค่อยๆลง ต้องเขมวท้องแล้วก็เขมว เราจะไปได้นะคะ รู้สึกตึงที่หน้าขา แล้วค่อยๆ ปรับระดับ ก่อนที่จะทำอย่าลืมวอร์มนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อสลักเพชรเราจะได้ เราจะได้ ไม่ฉีกนะคะ กล้ามเนื้อไม่ฉีกนะคะ สัญญาณอันตรายคือถ้า รู้สึกฉีก รู้สึกเจ็บ ให้ค้างอยู่ในท่านั้นแล้วหายใจเข้าหายใจออกแล้วค่อยๆลดลงนะคะ เราเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาเพื่อให้เขา หาพื้นนะคะ เราจะเริ่มตึงจากเดิมแล้วค่อยๆตึงนะคะ อย่าลืม ยืดหลังให้ตรงนะคะ ก่อนจะลงนะคะ ต้นขาด้านในจะได้ทำงานนะคะ อกของเราเชิดนะคะ คลำยืดไปปัก แล้วไปถึงที่สุดแล้วค่อยทิ้งศีรษะลงนะคะ ให้หนักเข้าไว้นะคะ ศีรษะเริ่มไม่โดนด้านล่างแล้วนะคะ ท้องของเราและฝ่าเท้าของเรา หน้าผากลำตัวจะอยู่เกินออกไป เพราะการยืดของเราจะอยู่ในลักษณะนี้ ยืดพับ พอได้ปุ๊บแล้วก็ดึงเข้ามาเข้าแมวอกแล้วเปิดท้อง ยืดแล้วก็ลงนะคะ ค่อยๆทำเป็นสเต็ปนะคะ อันนี้ถ้าถ้าได้แล้วก็จะเป็นได้ประมาณนี้ ถ้าใครตึงมากๆ ถ้า ถ้าทำใหม่ๆ อนุญาตให้เป็น แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพับตัวเต็มที่ก็ตึงเหมือนกันนะคะ เป็นทางเลือกนะคะ เป็นออปชันแล้วแต่คนนะคะ ท่าที่สองนะคะ สำหรับ คนเริ่มต้นนะคะ นี่คือท่าพีเจียนนะคะ ท่าพับเพียบ เรียบร้อยก็ได้นะคะ จะได้ สำหรับมือใหม่แค่นี้ หรือจะนั่งฝ่าเท้าชนเข่าด้านหน้า ถ้านั่งอย่างนี้หลังจะตรงแล้วนั่งได้นานนะคะ ถ้าขาซ้อนเข้าไปหลังจะไม่ตรงเนาะ ท่านี้ยืดกล้ามเนื้อสะโพกได้เหมือนกัน ตรงนี้ค่ะ เราจะยืดฝั่งฝ่าเท้านะคะ บิดตัวไปก่อน แล้วค่อยๆยืด ไกลที่สุดแค่ไหนแค่นั้นนะคะ แล้วค่อยๆลง ที่สำคัญเราดึงก้นกบ ถอยกลับไปนะคะ แล้วค่อยๆลากตัวลงไปที่ไตเดิม แล้วค่อยมาสลับนะคะ ค่อยๆขึ้นนะคะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนข้างนะคะ อันนี้มือใหม่เลยนะคะ ง่ายที่สุดเป็นพีเจียนแบบอนุบาลเบบีนะคะ กับแค่นี้นะคะ ลุกขึ้นลุกลง ปรับเปลี่ยนนะคะ พอเราได้ฉากมาตรฐานปุ๊บ บิดสะโพกก้นกบยืด ถ้าอยู่อย่างนี้ยืดไม่ได้ บิดก้นออกไปข้างนอกนะคะ ถ้าเราไปตรงนี้ไม่รู้สึกอะไร เอามือเกาะ แล้วค่อยๆลง มันจะช่วยทำให้บริเวณนี้ค่อยๆยืดนะคะ เราค้างลมหายใจ สักสามหรือห้าลมหายใจแล้วค่อยๆยืดขึ้นมา เริ่มต้นใหม่แล้วเอาทีละชิ้นก่อนนะคะ แล้วเอาพับเพียบก่อนนะคะ ถ้ายืดขาสุดแล้วอาจจะไปไม่ได้ ถ้าคนที่อยากจะแก้ไขปัญหาแต่ว่ายืดสะโพกไม่ได้แนะนำเป็นท่านี้ก่อนนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ชันเข่าข้างขวาขึ้นมานะคะ อ๋อ ถ้ากล้ามเนื้อสะโพกเอ็นอยู่ให้ดันไปฝั่งนี้นะคะ ถ้านั่งนานๆเราจะปวดหลังล่าง ท่านี้จะช่วยขึ้นนะคะ สำหรับข้างนะคะ ถ้าเรายืดอย่างนี้อาจจะไม่ตึงพอ จัดฉาก จัดขาให้เป็นฉากนะคะ แล้วค่อยๆโน้มลงมา ค่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็แนบถึงนะคะ ค่อยๆทำนะคะ นี่คือแค่สามท่านะคะ เป็นการนั่งที่จะสบายขึ้นหลังก็จะไม่ตึง อาการปวดหลังล่างจะคลายตัวไปด้วยนะคะ ทำในทุกๆวันจะแก้ปวดหลังนะคะ โยคะบำบัดจะต้องทำในทุกๆวันนะคะ เน้นและย้ำในทุกคลิปนะคะ ไม่ต้องเน้นท่าเยอะ แต่เน้นความสม่ำเสมอ เน้นทำเป็นประจำทำในทุกๆวันนะคะ อาการจะได้ดีขึ้น เป็นการช่วยในระยะยาวนะคะ จะไม่ต้องไม่ต้องไปหาหมอ ไม่ต้องไปทำกายภาพบำบัดนะคะ แนะนำให้ทำทุกวัน นึกได้ก็ทำนะคะ ท่านี้ทำได้ก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนใหม่ๆ แนะนำให้ทำนะคะ จะได้ไม่ลืมแล้วก็จะได้ยืดเหยียดก่อนที่จะได้ไปทำงานหรือสามารถทำก่อนนอนได้เพื่อให้นอนหลับสบายขึ้นด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบนะคะ